วินาทีเปิดกรุและคำทำนายบนกระดานชนวนเหมือนพระธาตุดลใจให้พบกรุเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงการบูรณะเจดีย์ครั้งใหญ่ท่านเจ้าอาวาสได้ขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากศรีลังกาเพื่อจะนำมาบรรจุในพระเจดีย์เพราะความเชื่อที่ว่าพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในเจดีย์ของวัดประยูรเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อกันมาไม่มีใครสามารถยืนยันได้จริงวันหนึ่งบนความสูงกว่า หกสิบ เมตรท่านเจ้าอาวาสได้ขึ้นไปสำรวจเจดีย์เพื่อกำหนดตำแหน่งที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาใหม่เมื่อปีนขึ้นไปแล้วมีบางอย่างบอกท่านว่าไม่ต้องเอาพระบรมสารีริกธาตุจากต่างประเทศมาในนี้มีอยู่แล้วหาให้เจอก็แล้วกันความจริงปรากฏเมื่อวันถัดมาคณะสำรวจได้ทำการเคาะตามจุดต่างๆอยู่นานจนพบความผิดปกติของปูนบริเวณหนึ่งจึงเจาะรูเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรเมื่อเจาะจนทะลุอิฐชั้นที่สองเข้าไปสิ่งแรกที่เห็นสะท้อนแสงเป็นประกายแวววับคือพระพุทธรูปทองคำซึ่งสวยงามมากด้านหน้าคือเครื่องเขินไม้ไผ่ที่ถูกรายล้อมด้วยพระพุทธรูปบูชาสมัยต่างๆพบพระธาตุเมื่อเปิดออกพบพระสถูปจำลองทรงเดียวกับพระบรมธาตุมหาเจดีย์ภายในสถูปมีแผ่นทองคำม้วนกลมขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยด้านในห่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสีขาวสี่องค์นอกจากนี้ยังพบพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในพระอบเงินส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งบรรจุไว้ในล็อกเก็ตรูปหัวใจทำด้วยเงินคือฮาพบคำทำนายวันกรุแตกด้านในสุดของกรุพบกระดานชนวนวางพิงอยู่บนด้านที่สองได้จารึกข้อมูลและคำทำนายไว้ว่าพระสมุปุ่นได้จารึกพระธรรมบรรจุพระเจดีย์ณวันศุกร์ขึ้นสิบค่ำเดือนแปดหลังปีมะแมหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าพระพุทธศาสนา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นส่วนอดีต สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนอนาคตขอให้เป็นปัจจัยแด่พระวิริยาธิกะโพธิญาณในอนาคตการเทินซึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือปีที่มีการริเริ่มบูรณะเจดีย์พอดีพอดีเลยค่ะถือเป็นคำทำนายล่วงหน้าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนที่แม่นยำมากคลิปดีๆโอโอยังตัดไม่เสร็จอีกเยอะกดติดตามเป็นกำลังใจกันได้เลยค่ะ